เรา
มตลอจะกี่พศ ก็เมา
ส่วนการเรียนนั้นเรา ไม่ได้ อะไร
บางหลอกเอาเงินแล้วก็บอกจะไปเข้างาน
นี่ตัวดำหน้าด้านน่ะหลอกพ่อแม่ได้
ใจดำหน้าด้านด้วยเหรอ เขามีแต่ลูกใจดำหน้าด้านที่หลอกเงินพ่อเงินแม่เนี่ย มันไม่มีลูกที่ไหนตัวดำหน้าด้านหรอก
มี
ที่ไหนล่ะลูกที่ไหนล่ะ ชอบมาแขวะเนี่ย
จะไปเกี่ยวเลยหลวงพี่แล้ว
มันก็อยู่กันแค่เนี้ย
ก็อยู่แค่เนี้ย
อยู่แค่นี้จะมาว่ากันตั้งนานเลย
แต่เยาเล่นไปกันแน่
เย้าอะไรตั้งนานเลยเรายุ่งกับความดังผมจริงเลยเนี่ย
รอ
คว้างความดังใส่เลย
ลอง
โอ้ มาสอนเด็กด้วยเนี่ย ชักไป ไม่มีหลักนะองค์เลย
ใจดำหน้าด้านเนาะ
ใจดำหน้าด้านเนี่ย
ใจ ดำหน้าด้านหลอกพ่อ แม่ได้เงินแล้วเปรี้ยวมันเที่ยวกันตามสบายเอ๊ะทำไม เห็นใจก็จริงนออานิจจา
บางคนได้ดีไม่เคยกลับไปเลี้ยวลูก
นี่กลับไปหลงนะอีหลวงไม่เคยส่งให้
ไม่เห็นหน้าไปหลงแต่แฟนใหม่ ไม่ไป ไม่มา
นาเวทนา สงสารนางนาย
บางได้เงินเดือนเลย บางก็ได้เงินเดือนก็แอบไปกินคนเดียวพ่อแม่แห้งเหี่ยวไม่เคยจะส่งให้
กลับมาถึงบ้านยังกลับมาแท้แม่มือเป็นดาวไทย ฉันทุกข์แทบตายทั้งนมใส นมโช
ลูกสาวหนุ่มก็ยังกลุ้มกันไม่พา
เวลาฉันมีทุกข์หนักทุกข์อักโค
มีลูกสาวก็กลัวโยกโย
กลัวจะท้องโตยุ่งยากได้ยำ
ถ้าลูกเป็นชายเงย
ความกลัวของพ่อแม่ กลัวไปหมด
ถ้าลูกเป็นชายก็กลัวจะแฉเชือน
หลงผิดติดเพื่อนเลิกเลือนแค่ทลำ
สูบฝิ่นกินหมากินยาบ้าอยู่เป็นประจำ
บางครั้งก็ตามติดตัวกันไปจนตาย
ลูกไปทำผิดก็หรือไปติดตาราง
พ่อแม่ต้องหอบร่างเห็นแล้วน่าใจหาย
ต้องไปเยี่ยมลูกกันทุก
คนทั้งที่จนแม่จะตายพระคุณ ของใครจะเท่าบิดรมารดา
ดินฟ้า อากาศนี่ก็ยังไม่ทัดเทียมเท่า
คุณพ่อแม่เราเหนือทุกสิ่งสรร
ผู้ให้กำเนิดที่ลูกเกิดกันมาพลัน
และพระคุณและของท่านเหนือพื้นสุธา
เมื่อเราป่วยไข้ก็ได้อาศัยทั้งสองท่าน
เป่าพระ ยาบาลปกปักรักษาได้อมยาพ่นได้ฝนยาทาในเมื่อโรคาของลูกนั้นมีความรักพ่อแม่เป่าแต่ อะไร จะอุปไมย ดังคนเสียตาพุทธังพุทโธ นิโอ รสาที่เรียงโตมา บางคนดุด่าพ่อแม่บางก็มี
เออ
ก็ภัยตายคุยมันนก ลงหัวจะดีจะชั่ว
โอ้
ดูกล้วยออกปลี
ร้องให้ตายเลย
มา จาในน้ำใจมาทีก็จากนาพีเลยที่พ่อ แม่ตาย กลายเป็นลูก
เออ แบ่งกันร้องบ้างดิ
ข้าพ่อ
โอ้ ค่ะ เอ้ยถึงไหนแล้วงง
ข้าแม่ ใครแก้ ไม่ตก
แม่ นา
สงสารหัวอก
โอ้
พ่อแม่ทั้งหลาย
แบ่งกันร้องบ้างเลย
เลี้ยงลูกโตมา บางคนว่าง่ายบางคนนั่นเองก็ไม่
แม่
เชื่อถอย บางคำไม้ลำเตียบลอง
ไอ้ลูกคอนี่มาเป็นเม็ดเลยเนาะนี่ลูกคอลูกปืนนะมาเป็นล็อตเลยนะ
เสียงมันดี เสียงอย่างว่าคนเสียงดี
เป็นไง โอ้ย
เอาไม้ลำเสียบล็อก
ชาติคนมันเสียงดีเนาะ
เนาะ ไม้ลำเสียบล็อก
ไม่ลำเสียบป้องนะมันใช้ร้องใช่ไหมเนี่ยโอ้อาปากกินลมจนคอแห้งไปเลย
ครับ ลอง
ไม้ ลำเสียบ ลอง เนมันลูกท้องเสียทุกคนแต่บางแห่งก็เสียจนตลอดหมดไปทั้งลำ
พ่อแม่กล่าวสอนกลับมาย้อนตาความลุกเดินต้นตำกระดานตึงตังถ้วยชามประชดมันเวียงโกรธแม่พ่อ หน้าหงิกหน้างอเหมือนดังพระ ไอ้งาม
ดาบคอเพียงแม่ทั้งต่อหน้าและรับหล ง
เจ็บใจเสียจังมันไม่มองแม่เล
เหมือนกล้วยออกปลี
ย มีลูกแก
มาฆ่าพ่อแม่
่ เสียแล้วกล้วยเอ
มั้นนกออกดอก
ย อย่าไปบอกให้เลย
ฆ่าพ่อแม่ที่เคยมีก็พระคุณ
น้ำตาแม่ลินละละลาย
ลูกใครกันละแน่
ทำให้พ่อแม่สมองหัวหมุน
ถูกอกใครบ้างเล่าเลี้ยงเอากันแต่บุญ
โยมเอ๋ยอย่าไปคิดเอาบุญกับลูกๆกันเสียเล
จงแผ่เมตตานึกความปราณี
ย มุทิตามีอุเบกขาวางเฉย
ลูกไม่เชื่อถอยคงต้องปล่อยกันไปเลย
ที่ลองทำมาไม่เคยจะลดให้พ่อให้แม่ กันสักคราว
ลูกจะมานั่งนึกเสียดายเมื่อพ่อแม่ตายแล้ว
ลูกเอ้ยลูกแก้วจะต้องร้องไห้ลา
ร้องเรียกหาพ่อเรียกหาแม่นี่เป่าชะแงตาสาง
ในเมื่อสับปะเลอเขามาช่วยกันหามศพพ่อแม่ ลงจากเรือนไป
ญาติท่านอยู่ท่านบนจูบนจี
มันดุด่ากันไม่มีดีลูกใครนะก็จะเหมือน
ก็เตือนไม่ทำตามไปคำรามจนเอ็ดเรือ
มาลดคำแม่เตือนเจ้าจะต้องกินน้ำตา
ลูกนี่ไม่ฆ่าพ่อลูกไม่ฆ่าแม่ได้แก่สุวรรณสาม
ละชื่อเสียงเลืองนามกันในพระศาสนา
กตัญญูรู้คุณบิดรมารดา
ที่ทวยเทพเทวา ยังนำด้วยพร
นั บว่าเป็นบุญยลาภลูกเกิดกันมา ทีหลัง เอายังอย่างสุวรรณสามบังคงจะสวย
ถือศีลมีสัตย์และปฏิบัติดีด้วย
จะดี กว่า ประเสริฐกว่า ลูกธรรมดา ทั้งมวล
ลูกหลา นจึงควรตอบแทนพระคุณ
นิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา กตัญญูเท่านั้นที่เป็นเครื่องหมายของคนดี
ถ้าเราจะดูคนดีมันก็มียี่ห้อ
มียี่ห้อเหมือนกัน
ถ้าจะดูทีวีดีๆสดๆใสๆต้องโซนี่
ไง แหมเขาให้เท่าไหร่สปอนเซอร์เนี่ย
500ถ้าจะดูพัดลมดีๆก็ต้องฮาตาริ
โอ้ เป็นไง เป็นไง อัตลิโอ้
ถ้าจะ
เป็นไง
ใช้เครื่องซักผ้าดีๆก็ต้องมิตซูทนหน่อย
เป็นไง โอ้มิตซูเนี่ยนะโตชิบ้าเนี่ยนะ
เครื่องอีแต๊กอีแตนสูบน้ำดีก็ต้องคูโบต้า
อะไรอ่ะ โอ้คูโบต้ายันมานี่
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
แม้กระทั่งเสื้อผ้าดีๆก็ต้องอะไรมียี่ห้อเยอะ
อ๋อมียี่ห้อนะ
ใช่
ครับ
คนเรามันต้องมียี่ห้อ
ยี่ห้อของคนอยู่ตรงไหนเนี่ย
อย่าเป็นคนโนเนม
โอ้ จะเป็นคนลงทาง
เกิดเป็นคนมันต้องมียี่ห้อ
ครับ
อย่าไปคิดว่าตัวเองไร้ค่า
อ๋อ
อย่าไปคิดว่าตัวเองเป็นคนโนเนมไม่มีที่เขาเรียกว่าไม่มีสังกัด
ไม่มีสังกัดไม่มี
ไม่มีลิขสิทธิ์
ครับ
เราต้องทำตัวของเราให้มีค่า
อ๋อให้มีค่าให้มียี่ห้อ
จากที่เราคิดว่าตัวเองไร้ค่า
อืม
บางคนน้อยใจ
น้อยใจยังไง
บางคนพ่อแม่ไม่มีก็ประชดตัวเอง
ฮะ
กูมันไม่มีพ่อ
ฮะ
กูมันไม่มีแม่
เอาอีกแล้ว
กูจะทำอะไรก็ได้
อืม
กูจะกินเหล้ากูจะสูบฝิ่นกูจะกินม้า
โอ้ ช่างมันสิ อืม
กูจะทำอะไรก็ได้
โอ
ญาติพี่น้องไม่สนใจลุงป้าไม่สนใจพูดมากกูต่อยปาก
้ โอ้ เอาแม่ เป็นตรงนั้น
อย่าประชดตัวเอง
เออเออเออ
เราต้องคิดว่าสิ่งที่พ่อแม่ให้มาก็คือสังขารหรือเรือนร่างของเรา
ที่พ่อแม่ให้มาเนี่ยนะ
นี่เป็นสิ่งสำคัญที่สุด
ครับ
พ่อแม่ให้สมบัติเรามา
พ่อแม่ให้สมบัติเรามาเนี่ยนะ
ถึงเราวาสนาไม่มีไม่ร่ำไม่รวยเหมือนคนอื่นเขาแต่เราต้องมองตัวเราว่าสมบัติที่มีค่าที่สุดคือตัวเรานี่แหละ
ครับ เออ ตัวของเราเป็นสมบัติของพ่อแม่เนี่ยนะ
เรามีสองมือเรามีสองมือเรามีสองเท้าเรามีจิตใจเรามีหูมีตาเรามีจมูก
ครับ อ๋อ อืม
เรามีความคิดเหมือนคนอื่นเขา
อ๋ออ๋ออ๋อใช่
เราจะเป็นเศรษฐีหรือจะเป็นคนจนมันอยู่ที่ความคิดอยู่ที่ความตั้งใจอยู่ที่ความภาคเพียรพยายามของเรา
ครับ ใช่
เราจะเป็นคนชั่วเราก็ทำได้ ถือมีดอันนึงไปเที่ยวไล่ฟันคนบนศาลาก็ได้
อ๋อเป็นได้เลย
นี่คือคิดชั่ว
ครับ
ถ้าเราจะคิดดีเราก็เนี่ยอย่างวันนี้คิดดี
คิดดีแล้ว
โกนหัว
อืม
นุ่งขาวห่มขาว
ใช่ใช่
เดี๋ยวอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าก็จะได้บวชแล้ว
อ๋อ
เข้าสู่ดงขมิ้นเข้าสู่ถิ่นพระเหลืองเป็นบุตรของพระศาสดาเป็นญาติกับพระศาสดา
ครับ
พอเราบวชปั๊บเรากลายเป็นคนมีค่าทันทีลูก
โอ้มีค่าขึ้นมา
ไม่ต้องอะไรแล้วลูก
ทำไมเล่า
พระอาจารย์จะไปขุดดินเหนียวมาแล้วก็ปั้นเป็นพระพุทธรูป
หืม
ดินนะลูกดินธรรมดาไม่ต้องปลูกเสกไม่ต้องไปจ้างเกจิองค์ไหน
ครับ
ไม่ต้องนิมนต์หลวงพี่เจ้าวาดนั่งปก
โอ้โหไม่ต้อง
ไม่ต้องอธิษฐานจิต
ครับ
ปั้นเป็นพระพุทธรูป
เออ
แล้วพระอาจารย์ก็จะจ้างพวกเองเนี่ยเตะพระพุทธรูปใครกล้ามั่ง
อ๋อ
กล้าไหมลูก
ใครจะกล้าทำ
กล้าไหม
สิ่งเคารพ
ก็เป็นดินธรรมดา
เป็นรูปเคารพแบบเนี้ย
เป็นรูปเคารพ
ครับ
ฉะนั้นเมื่อเราบวชแล้วก็เช่นเดียวกัน
อ่า
ใครจะกล้ามายิงเราไหม
ฮะ
ใครจะกล้ามาต่อยเราไหมลูกนอกจากพวกเราไม่ต่อยกันเอง
ไม่มีหรอก อืม
ไม่มีใครกล้า
ครับ
เพราะเรามีศีล
มีศีล
ศีล10 ข้อจะเป็นเกาะกำแพงกั้นหรือว่าเป็นกำแพงแก้วป้องกันบ่วงมารร้ายๆใดๆ
อ๋อว่าเรารักษาศีลจะรักษาเรา
เมื่อเรารักษาศีลศีลก็จะรักษาเรา
ครับ
แต่ถ้าเราไร้ศีลมันก็สิ้นความสวย
อ๋อใช่
เหมือนนกยุงมันมีดีที่แววขน
นกยูงเนี่ยนะ
คนจะดูสวยจะดูดีจะดูหล่อมันต้องมีศีล
ครับ อ๋อ
ศีลทำให้สวยศีลทำให้รวยศีลทำให้รอด
ศีลเนี่ยนะเออใช่
ก่อนที่เราไม่มีศีลเป็นคนไม่มีศีลเป็นไงมองมันสวย
เป็นสตรีไม่มีศีลก็สิ้นสวย
อาตมาไปเทศที่ไหนเจอประจำไอ้พวกไม่มีศีลน่ะ
เอาเป็นยังไงคนไม่มีศีลเนี่ย
ไอ้ที่คนเขามีศีลเขานั่งประนมมือฟังเทศกันเฉย
ครับครับ
มองหน้าบานปากแบะรับบุญ
เออเออ
ไอ้พวกไม่มีศีลเขาเรียกว่าขี้
ฮะ พวกขี้
ขี้ได้เหมือนไก่อะ ไก่มีตัวมีหัวมีไก่มีหัวมีตัวมีขนมีหางมีขี้
ทำไม อ๋ออ๋อใช่ใช่ไก่เนี่ยนะครับครับมีส่วนประกอบหลายอย่าง
ใช่ไหมล่ะ แต่มันอย่างก็เราจะสร้างบุญเนี่ย
ครับ
บุญมันก็เหมือนไก่อะ
อืมบุญเนี่ยนะ
บุญจะสำเร็จได้มันต้องมีหัวซะก่อน
อ๋อต้องมีหัว
หัวตัวนี้ก็คือศรัทธาใช่ไหม
หัวบุญเนี่ยนะคือศรัทธา
ใช่
อ่าเข้าท่าเข้าท่า
หัวบุญคือศรัทธา
อ๋อ
ส่วนไอ้ขี้บุญกับพวกขี้เมาน่ะ
เข้าใจ พวกขี้เมาเนี่ยขี้บุญเนี่ย
ไปเทศที่ไหนเจอมันที่นั่น
ว้า มีเหมือนกัน
อาตมาไปเทศมีอยู่งานนึงรู้สึกจะเป็นแถวแถว โคราช
เอาเป็นไงเป็นไงเป็นไง
ไปเทศเจอขี้เมาเลยโยม
เอาอีกแล้วขี้เมามาอีกแล้ว
อาตมาลองแหล่ขี้เมาอาตมาลองแหล่ไอ้พระคุณพ่อแม่
เออ เออ
ขี้เมาบวชเลยจันต้องเกียรติจำได้ไหม
เอาอ๋อวันนั้นที่เมาเนี่ย
ขี้เมาทำท่าไง ขอเตือนใจ นี้
เออ
สะกิดใจ หน่อย
ชอบพ่อเทศไปเลยพ่อชอบมากนะพ่อนะ
เตือนใจนิดสะกิด
นิมนต์มาไม่เสียตังค์เลย
ใจ หน่อย
พ่อทีเดชไม่เสียที
ฟังแล้ว อย่าน้อยใจ
ผมชอบมากเลยพ่อทีเดชท่านถามมาไม่เท่าไรก็แล้วแต่ผมนิมนต์มาให้ได้องค์นี้ชอบพ่อศรัทธามากติดตามมานานแล้ว
เลยนะ จะยกส่วนบุญนะแทนคุณ
ไม่พูดนะใครที่ไม่ชอบผมชอบมากเลยพ่อทีเดชนิมนต์เทศไปเลยพ่อตามสบายพ่อนะนิมนต์เทศไปเลย
โยมสมเกียรติ
ชอบ โอ้โห ยังไม่สึกเลยพ่อ
โยมไปกินเหล้าโยมก็ไปกินข้างล่างนี่พระจะเทศ
เองพ่อก็เทศไปผมไม่ได้เอาปากพ่อมากินที่ไหนหรอก
นี่โยมกินเหล้าโยมเอาดอดดูดหลอดดูดด้วยเหรอ
น้ำเปล่าพ่อ
ฉันจะเทศแหล่พระคุณพ่อแม่โยมนั่งฟังดีๆโยมอย่ามากินเหล้า
พ่อนิมนต์เทศเปิดพ่อ
ถ้าจะกินเหล้าไปกินข้างล่างเลย
ผมก็เทศผมก็เอาปากมากินอย่างพ่อ
จะยกงาภูเขานะทั้งใหญ่ นะกว้าง
ผมชอบมากเลยพ่อนะ
แบบขึ้นตาทางใน
นิมนต์มาได้เลยติดตามหลายคนแล้ว
พระพจน์ และกัน
ซีดีเนี่ยมันตูติดตามมาดูเยอะนะพ่อนะชอบพ่อมากเลย
โยมนั่งนิ่งๆมั่ง
พ่อเนี่ย
ฉันจะแหล่ไม่รู้เรื่อง
พ่อนิมนต์แหล่ไปเลยพ่อ นิมนต์แหล่พ่อเนาะ
นี่ฉันจะเล่าเบื้องหลังให้ฟังกันตลอดจะนับตั้งแต่
เราเบื้องหลังให้ฟัง ฟังนะลูกนะ
เราคลอดออกมาเป็นกาย
แต่กอดกลับมา พ่อ
ก็จะถึงวันนี
แม่ แม่จ๋า
้ มี เป็นไรโยม
คิดถึงแม่ ผมคิดถึงแม่ครับพ่อ
โยมคิดถึงพ่อคิดถึงแม่ฟังแหล่พระคุณพ่อแม่ก็คิดถึง
คิดถึงแม่
โยมรักพ่อมากไหม
รักพ่อครับ
รักแม่มากไหม
รักมากครับ
โยมเคยทำให้พ่อแม่เสียใจไหม
เค
เคยเถียงพ่อไหม
ย
เคยเถียงแม่ไหม
ประจำ
เคยดุพ่อไหม
เรื่อยเลย
เคยด่าแม่ไหม
เรื่อย
เคยโกหกพ่อไหม
เคยครับ
เคยโกหกแม่ไหม
เคยครับ
เวลาพ่อ โยมเวลาพ่อแม่ดุพ่อแม่ด่าโยมโกรธพ่อแม่ไหม
เตะก้านคอเลย
คนมันก็กวนประสาทเลยก็ขี้เมาบางทีพระเทศมันกวน
ไม่ไหวแล้ว
เริ่มกวนตั้งแต่ตั้งนะโมเลยบางที
เอาอีกแล้ว
พอพระตั้งนะโมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หลวงพ่อ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
วันนี้พ่อไม่ต้องเทศนานหรอกพ่อวันนี้
โยมเจ้าภาพเขานิมนต์ฉันมาจะต้องเทศนานๆ
ไม่ต้องเทศนานแล้วพ่อเทศแป๊บเดียวพอแล้ว
เทศแป๊บเดียวไม่ได้เพราะเจ้าภาพเขานิมนต์ฉันมาเขาตั้งใจมาฉันก็ตั้งใจมาเทศ
ไม่ต้องเทศนาน เขาไม่ได้ตั้งใจมาฟังพ่อหรอก
เอาเขาตั้งใจมาถ้าเกิดเขาไม่ตั้งใจมาแล้วก็ตั้งใจมาทำอะไร
เขาไม่ตั้งใจมาฟังเขาตั้งใจมาฝัดกันพ่อ ตั้งใจมาฝัดไฮโลกันทั้งนั้น
ตั้งใจมาปัดไฮโล
ต้องเทศนาน
ขี้เหล้ากับพระมันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยจะถูกกันเท่าไหร่
เออ
ไปเทศแต่ต้องเจอหมาเห่าขี้เหล้าไม่ควรนี่เป็นนักเทศแก่งไม่ได้
อ๋ออย่างนั้นอย่างนั้น อ่ะ
ฉะนั้นก็ วันนี้เราท่านทั้งหลายก็ตั้งใจมาทำบุญกันนะ ตั้งจิตตั้งใจมาทำความดีเพื่อพ่อตั้งจิตตั้งใจมาทำดีเพื่อแม่ ลองสักครั้งสิลูก
เป็นไง
ลองให้อะไรพ่อแม่บ้าง พ่อแม่เขาเลี้ยงเรามาเขาไม่ต้องการอะไรเลย ไอเรานะเป็นเรื่องมากก็พ่อแม่เอง แม่เดี๋ยวหนูซื้อโทรศัพท์ iPhone ให้แม่เนาะรุ่นใหม่
มันละสิ
หนูจะได้ มองเห็นหน้าแม่
อ๋อจริงๆไม่ต้องการเลยเหรอ
หนูจะได้เล่นไลน์คุยกับแม่ทำยังก็แม่มันเล่นไลน์เป็น
แม่แทงโก้เลย
หนูจะได้แทงโก้คุยกับแม่ทำยังก็แม่มันรับแทงโก้เป็น พ่อแม่ไม่เคยต้องการโทรศัพท์ iPhone หรอกลูก
อ๋อไม่ต้องการ
โทรศัพท์โนเกียเก่าๆ3310ขอให้ได้ยินเสียงลูกก็พอแล้ว
ซัมซุงฮีโร่นั่น
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ซัมซุงฮีโร่เครื่องละ500ไม่ต้องไปซื้อเครื่องละหลายหมื่นเขาไม่ต้องการ
เผื่อทำร่วงทำหลุดมือบ้าง
ดีไม่ดีไอ้เครื่องเก่าๆแม่ยังกดรับไม่เป็นเลย
อ่า
ซื้อให้ตั้งแต่วันแรกจนถึงทุกวันนี้มีหน้าที่